สวัสดีครับ บริษัท A S P Controller System ครับผม วันนี้เราพามารีวิวแนะนำตู้ control นะครับ ที่ใช้ในการควบคุมระบบเปิดปิดแสงสว่างอัตโนมัติ หรือว่าเป็น Lighting Control นะครับผมตัวนี้เนี่ย ลูกค้านะครับเอาไปใช้ในกรณีเปิดปิดแสงสว่างนะครับ แต่ว่าตู้นี้เนี่ยเอาไปใช้ในเรื่องของแสงสว่างป้ายนะครับผมก็คือไฟป้ายโฆษณานะครับที่มีขนาดใหญ่เนี่ยนะครับที่อยู่บนดาดฟ้าหรืออที่เราเคยเห็นนะครับผมป้ายโฆษณาต่างๆ ที่อยู่ตามตึกอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้ตู้ control ของเราตัวนี้นะครับผมในการสั่งเปิดปิดนะครับตามเวลาที่เรากำหนดนะครับผมตู้นี้ลูกค้านะครับบอกว่าต้องการใช้เพียงแค่ระบบ timer เข้าไปในการสั่งงาน โดยเมื่อมันถึงเวลานะครับ ตอนกลางคืนหรือตอนเย็นเนี่ยสักหกโมงหรือหนึ่งทุ่มเนี่ยก็คือให้หลอดไฟป้ายเนี่ยติดขึ้นมานะผมก็เลยดีไซน์ตู้นี้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งภายนอกได้กันน้ำได้นะครับเป็นตู้กระจกสองชั้นนะครับผมตัวนี้เป็น ตู้กระจกอย่างดีนะครับ มีความหนาของเหล็กนะครับอยู่ที่ประมาณสามมิล แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย เคลือบสีจากโรงงานนะครับ อบอย่างดีเลยนะครับ มีความหนาแล้วก็ความคงทนนะครับ ตู้ของเราเน้นมาตรฐานอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้งานตัวนี้คงทนแน่นอนนะครับ อยู่ outdoor สนิมไม่ขึ้นนะครับผมตัวนี้แล้วก็ อายุการใช้งานนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผุหรือสนิมขึ้นนะครับ พังเร็วอะไรพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะผมเพราะว่า ตู้ตัวนี้นะครับดีไซน์นะครับมีความหนาของตัวเหล็กนะครับ ตามที่เราเห็นตรงนี้เลยสามมิลนะครับผมแล้วก็ อบสีอย่างดีนะครับ จากโรงงานนะครับผมโรงงานก็จะเป็นการอบแบบ ความร้อนนะครับ ในเรื่องของการอบสีตัวนี้ก็จะใช้ในเรื่องของ outdoor เนี่ยหรือ อยู่ภายนอกอาคารนะครับตากแดดตากฝนเนี่ยก็จะทนนะครับผมตัวนี้ ด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ มีฝาสองชั้นที่เราเห็นตรงนี้เลยนะครับผม ตามชื่อตัวนี้ก็จะเป็น Lighting Control นะครับ ถ้าเกิดเรามองจากหน้าตู้ไปเนี่ย เราก็จะเห็นหลอด power นะครับ เป็นหลอดสีแดง power ตัวนี้แสดงสถานะ เมื่อเราจ่ายไฟเข้ามานะครับผมมีไฟจากการไฟฟ้าวิ่งเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลอด power ตัวนี้ติดกรณีเรา on breaker ขึ้นนะครับผม ส่วน open เนี่ย กรณีถ้าเกิดเรา จะเปิดด้วย manual นะครับ สั่งเปิดไฟ นะครับ ไฟป้าย ไฟถนน ไฟรั้วอะไรพวกนี้เนี่ย ขึ้นอยู่กับเราเอาไปใช้งานนะครับผม ถ้าเราเปิด manual ปุ๊บไฟตัวนี้ก็ติด open ขึ้นมานะครับ หรือกรณี auto ถ้าเกิด timer มันถึงเวลาเนี่ย มันสั่งปุ๊บก็จะมีหลอด open ตัวนี้ติดขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ เปิดมานะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นอีกฝาหนึ่งในเรื่องของการ operate ก็จะอยู่ในฝาที่สองตรงนี้นะครับผม ฝาด้านในตัวนี้นะครับ เอ่อตัวตู้ด้านนอก ฝาด้านนอกก็มีซีลยางนะครับกันน้ำตัวนี้ที่เราเห็นนะครับผมซีลฝาตู้นะครับ ด้านนอกขอบด้านนอกทั้งหมด พอเปิดเข้ามาตรงนี้ ก็จะเป็น การ operate สมมติเราต้องการ manual นะครับ เราต้องการเปิดไฟ นะครับไปที่ป้ายของเราในกรณี manual ถ้าเกิดว่าสมมติใช้งานไปนานๆ timer เกิดขัดข้องหรือเสีย หรือเราต้องการเปิดณตอนนั้นเลย เพื่อ test ดูหรือว่ามีการเปลี่ยนหลอดไฟแล้วอยากจะ test นะครับ หรือ อยากจะเปิดเลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ถึงเวลาเนี่ยก็สามารถใช้ระบบ manual ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็น auto ตัวนี้เราจะต้องบิดไปที่ auto แล้วก็รอคำสั่งของตัว timer ด้านในนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านในตู้ตัวนี้ก็จะมีการเก็บสายลงรางต่างๆนะครับ มีระบบกาวให้ครบหมดนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย ด้านล่างนะครับผม การเข้าสายก็จะมี input เข้ามานะครับ จากการไฟฟ้ามีลายมี neutral มีกาว นะครับ มี สาม เส้นที่เข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะวิ่งไปที่ ชุดหลอดนะครับ หลอดของลูกค้าก็จะมี สอง ชุดนะครับผม จะเป็น ชุดไฟป้ายก็จะมี แอล อี ดี หรือ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น หลอด แอล อี ดี T แปด นะครับจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ หลอดก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม จะเข้าตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าระบบนี้มันจะสองโซนนี้จะทำงานพร้อมกันนะครับ เราดีไซน์มาให้ทำการรองรับระบบโหลดของลูกค้าที่แจ้งเข้ามานะครับผม โอเคครับ ก็คืออุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ เบรกเกอร์ main นะเบรกเกอร์ main เราก็ดีไซน์ตามขนาดของตัวกระแสของลูกค้านะครับ ของโหลดลูกค้านั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ control นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ ที่เสริมเข้าไปในเรื่องของไฟตกไฟเกินไฟกระชากพวกนี้เนี่ยลูกค้าบอกว่า แถวพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดไฟกระชากบ่อยนะครับทำให้หลอด แอล อี ดี พวกนี้หรืออะแดปเตอร์นะครับที่จ่ายไฟให้กับ แอล อี ดี เนี่ยพังง่ายหรือมีปัญหาบ่อย เราก็เลยใส่ตัวป้องกันตัวนี้เข้าไปนะครับ พร้อมกับ ตัวนี้ก็จะมี ชุด magnetic นะครับ เป็นตัวรับโหลดรับกระแสแรงแรงดันเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วก็รับโหลดจากตัวนี้นะครับผมกระแสสูงๆก็ใช้ตัว magnetic ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า magnetic ค่อนข้างใหญ่นะครับ เราดีไซน์ตามขนาดของโหลดของลูกค้า แอมป์สูงก็ตัวใหญ่นิดนึงนะครับผม ด้านบนตัวนี้นะเป็นระบบ timer นะครับ analog timer analog ก็จะเป็น timer ที่ใช้ในการตั้งเวลานะครับทำงานทุกๆวันเวลาเดิม เช่นเราตั้งเอาไว้ให้มันทำงานตอน สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นนะครับ ก็คือให้ไฟติด แล้วก็ไปดับตอนหกโมงเช้านะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการตั้งเวลาคร่าวๆหรือเซต เวลาเบื้องต้นไปให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถไปปรับเซตเวลาเองได้นะครับ อยากจะได้เปิดปิดช้าหน่อยเร็วหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเบื้องต้นเลยเราจ่ายไฟเข้ามาเนี่ยเราสมมติว่าเรา off ระบบไว้ทั้งหมดเลยหน้าตู้จะเป็นแบบนี้นะครับ ดับหมดเลย อยู่ตำแหน่ง off เอาไว้ ไฟยังไม่ได้จ่ายเข้ามานะครับ ที่ตัวอุปกรณ์ แต่ไฟมารออยู่ที่ด้าน Input แล้วนะครับผม คราวนี้เนี่ยเมื่อเราทำการทดสอบ test ระบบหรือว่าเอาไปใช้งาน เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เอาไฟเข้านะ ไฟจากการไฟฟ้ามาเข้าตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ต่อไปที่หลอดที่เราจะเอาไปคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณานะครับ ตู้นี้ใช้ในการคุมหลอดป้ายโฆษณา ก็จะดึงไปนะครับ ตามจุดที่ลูกค้าต้องการ ถ้าเกิดว่าเป็นไฟรั้วไฟถนนก็ดึงไปนะครับผม แบบนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเรา จ่ายไฟมาแล้วเราก็ on power ตัวนี้ขึ้นครับ on power ตัวนี้ขึ้นก็ ยังไม่ติดเราต้อง on breaker ตัว control ขึ้นอีกตัวหนึ่ง นะครับ มันจะมีตัวป้องกันก็คือตัวเช็คแรงดันก่อน มันจะเช็คก่อนว่าแรงดันตอนนี้มันอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ไหมปกติหรือเปล่าถ้าปกติปุ๊บมันจะสั่ง on นะพอสั่ง on เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าไฟจะมาขึ้นติดตัวนี้ นะครับจะติดตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไฟตกไฟเกินมีปัญหาอะไรเนี่ยมันจะตัดการทำงานออกไปเลยนะครับผม โอเค กรณีนี้ถ้าไฟ standby power ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราบิด นะครับเราจ่ายไฟตัวนี้ไฟก็จะวิ่งออกไปเลยนะครับผมไฟมันก็จะออกมาที่ตัว out นะครับ out ด้านนี้นะครับผม ถ้าเราใช้ test lamp ไปวัดนะครับผมเราก็จะเห็นไฟออกมาตรงจุดนี้นะครับ ทั้งสองโซนเลยนะครับออกมาที่ตรงนี้ ก็คือจุดที่เป็นจุด output นะครับออกไปที่ตัวหลอดไฟที่เราจะต้องเอาไปต่อนะครับผม อ่ะ manual นะครับเรียบร้อยคราวนี้มันดู auto กัน auto ตอนนี้เราบิดไปที่ auto นะครับถ้าเวลาที่เราเซตเอาไว้เนี่ยมันถึงนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการหมุนหลอกมันนะครับโดยจะหมุนตัว timer นะครับที่เราเซตเอาไว้ตอนนี้เดี๋ยวเราซูมเข้าไปนะครับผม timer เนี่ยที่เราเซตเอาไว้ก็คือ สิบแปดนาฬิกานะครับเรา diff ลงเอาไว้เนี่ย สิบแปด ก็คือหกโมงเย็นนะครับจนถึงหกโมงเช้า นะครับ เริ่มเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปปิดตอนหกโมงเช้านะครับ เราก็ diff เลยก็คือ สิบแปดนาฬิกาตัวนี้ เดี๋ยวเราลองหมุนดูนะผมหมุน test ดูนะครับถ้าเกิดว่ามัน ถึงเวลาทำงานปุ๊บเนี่ยหลอดเอาจะติดตรงนี้เราได้ยินเสียง magnetic ทำงาน magnetic จะดังขึ้นมาตรงนี้นะผม ตัวนี้เดี๋ยวเรา ย่อนิดนึงนะครับให้ดูนิดนึง ตอนนี้นะเมื่อเราหมุนไป นะครับ หมุนไปเวลาเดินไปนะครับสมมติว่าเวลาเดินไปเนี่ยเราได้ยินเสียง magnetic ทำงานแล้ว output ออกแล้วนั่นหมายถึงว่า magnetic เราทำงานจ่ายไฟออกไปให้กับโหลดของเรานะครับที่เป็นหลอดไฟที่ไปติดที่ป้ายนะผมก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับเป็น open ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า มันก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจนถึงหกโมงเช้า พอหกโมงเช้ามันก็จะสั่ง off ไฟให้เราอัตโนมัติเลย ครับ ถ้าเราอยู่ในโหมดของ auto แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับผมมันก็ทำงานแบบนี้ทุกวันเปิดปิดให้เราแบบทุกวันเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับผมไม่ต้องมีคนคอยเดินเปิดปิดนะครับมันจะทำงานให้อัตโนมัติทุกวันเลยนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตู้ตัวนี้จะได้ชัดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว สมมติว่าเราหมุนตัว timer นะครับสังเกตหลอดไฟตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะหมุนตัว timer ตัวนี้อีกนะครับก็คือให้มันไป ถึงหกโมงเย็น นะครับ พอหกโมงเย็นปุ๊บก็จะสั่งเปิดไฟให้เราแบบนี้นะครับอันนี้คือหกโมงเย็นแล้วนะครับผม ไปดูนาฬิกาด้วยนะครับนาฬิกาก็อยู่ที่หกโมงเย็นนะครับสิบแปดนาฬิกานะครับ เดี๋ยวพอมันเดินไปนะครับมันเดินไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวมันเดินไป จนถึงสิบแปด ครับถึงสิบแปดแล้วก็ไปถึงหกโมงเช้า อ่าหกโมงเช้าแล้ว นะครับอ่าอันนี้ก็คือหกโมงเช้าเจ็ดโมงก็คือ นะครับหยุดการทำงานไปเลยนะครับ แบบนี้ ในเรื่องของการทำงานของตู้ควบคุมระบบแสงสว่างอัตโนมัตินะครับผม วิธีการตั้ง timer ตัวนี้เนี่ยเรามีลงเอาไว้ในคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าสนใจหรืออยากจะรู้ว่าวิธีการเซตตัว timer ตัวนี้เซตยังไงเนี่ยเรามีอธิบายแบบละเอียดเอาไว้ในคลิปวิดีโอนะครับผมให้ไปติดตามในช่อง YouTube ของเราได้นะครับ เข้าไปกด ติดตามแล้วก็เข้าไปเลื่อนดูวิดีโอข้างในได้เลยนะครับ วิธีการเซตค่าต่างๆเนี่ยเราจะสอนหมดเลยนะผมมีการเซตตั้งเวลายังไงแบบไหนนะผม วันนี้ก็มารีวิว นะครับเป็นระบบเปิดปิดแสงสว่างไฟป้ายอัตโนมัตินะครับผมก็คือไฟป้ายโฆษณา นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับ หรือด้านล่างตัวคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์นะครับ มี เว็บเพจเว็บไซต์นะครับ ช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยกดเข้าไปนะครับ จะมีข้อมูลต่างๆเนี่ย นะครับ ลงเอาไว้ ให้ศึกษานะครับผม ถ้าเข้าไปดูผลงานอื่นๆของเราก็ในช่อง YouTube ได้เลยนะครับผม แล้วก็ ถ้าสนใจก็ทักไลน์ทักลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับผม ก็เป็น ไอ ดี ตัวนี้หรือด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ให้กดเพิ่มเพื่อนนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ